สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ฝึกแยกประสาทที่เป็น Boom Chick กันมานานมากแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะย้อนกลับมาฝึกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเล่นเมโลดี้ที่อยู่ในจังหวะยกนะครับ ก็จะยากกว่าแบบเดิมซะหน่อยนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ คอร์ดที่ผมใช้ก็คือคอร์ด A minor นะครับ ส่วนเมโลดี้ที่เดินก็จะเป็นนี่ครับ ครับ B C D E D C B C นะครับ โอเค จะเป็นจังหวะยกหมดเลยนะครับ ยกเว้นจังหวะแรกนะครับ สาม สี่ ตัวนี้เป็นจังหวะตกตัวเดียวครับ ตัว B นอกนั้นยกหมดเลย ก็คือ ปั๊มปั๊ม ปั๊ม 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 โอเคนะครับ ทีนี้เอามาบวกรวมกันกับสายห้าครับ ซึ่งเราจับคอร์ด A minor ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วเราก็ให้ตัวเบสสายห้าเนี่ยเป็นตัวคุมที่อยู่ในจังหวะตก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ เอามารวมกันนะครับ เป็น ฝืนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นครับ อ่าโอเคครับ เสร็จแล้วลองมาเล่นสลับเบสดูนะครับ เป็น Boom Chick แล้วสายห้ากับสายสี่ครับ โอเค รวมกันเป็น ครับ ยากนิดนึงครับ มันฝืนความรู้สึกหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็จะเน้นจังหวะที่สองกับสี่ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง อาจจะดีดเน้นหน่อยแทนเสียงของ snare นะครับ อะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับ อ่ะ ทีนี้เพิ่มความยากเข้าไปอีกครับ เป็นสายห้า สายสี่ สายหก แล้วก็สายสี่นะครับ ยากเลยครับทีนี้ ผมก็ฝืนๆเหมือนกันนะครับ <laughs> แยกยากเหมือนกันครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการฝึกให้มันแยกประสาทที่ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเมโลดี้ที่อยู่ในจังหวะยกนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่า พยายามเน้นจังหวะที่สองกับสี่เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือ แทนเสียงของ snare นะครับ มันจะฟังแล้วดูมีน้ำหนักมากกว่านะครับ อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ฝึกนิ้วก็ได้เช่นกันนะครับอ่า อ่ายังไงก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ เป็นการฝึกแยกประสาทที่ยากพอสมควรนะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกดูครับ